Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. ข้าพเจ้าขาวดั่งดอกบัวยกเหนือหัว ตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ในอนาคตกาลใกล้นี้เถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอย สาธุ เด้อ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขอให้หนุนนำข้าพเจ้าให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ขอให้ลูกให้หลานได้ทำงานดีๆ ลูกหลานก็เป็นเด็กดี มีสติปัญญา ครอบครัวมีความสุข เจริญก้าวหน้า อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร และขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้ให้มีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมาดปรารถนา ขอทุกคนร่วมโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยกันนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิ